แม่งจมอ่ะเหี้ย กูไม่กับไม้จมจัดอ่ะ
ไอ้ก็อะไรสื่อเลย
หืม
อะไรสื่อเลย ทำดีๆนะระวังบินอะไรอ่ะ ทำดีๆนะ
ผมพูดปกติครับ เนี่ยสวัสดีครับ แล้ว
ไอ้ก็อะไรสื่อเลย อะไรสื่อเลย
สวย
ทำดีๆนะระวังบินอะไรอ่ะ ทำดีๆนะ
ไม้จม
สวัสดีครับ แล้ว
ออกไงอ่ะ ออกไง
โอ้ยขวาโง่จัดอะแบบหน้าไอ้เหี้ย อันนี้ไม่ได้เสียงดีใช่ปะ
ได้ยิน
หนมหนม
แมนมานี่
อะไร อ้าวก็ไม่บอก
เล่นเนี่ยเตยได้ปะ
เจอไป
มันแรงไหนกัน
โค้ดไลคิกเนเตอร์เหรอ
บ้าง ใช่เหรอไม่ใช่
ไอการที่ว่า ทันเดอร์โบ
เอ้ย ก็เอาไอ้เต้ยเข้าดีดีกว่า ผมไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยแบงค์อ่ะมีอะไรเคลียร์ละ
มึงจะเอาใช่ปะ
อุ้ยอะไรอะไรนะอะไรแค่วะ
นะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยววอร์มโชว์ไอ้เหี้ยมันเป็นหัวตีควย ไม่ stream คุณภาพมันดีจังวะ
I want to be ninja
เฮ้ยสวัสดีแบงค์
กูบ้านแล้วเพื่อน I'm home bro
ตอนนี้กูไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ไลฟ์สดเหรอ
ใน YouTube เนี่ย
What the fuck
What the fuck สไปมันอยู่นี่ไอ้โอ้โง่แต่ดูเล่นจังเอ๋ยไอ้ควายตายไปอีก
มีด มีดคาวาอี้มาก แต่พอสมันเอารหัสมึงไปเล่นนะเมื่อวาน มันเจอค้อน อึ้งเลยแม่งใหญ่
จะคันนะ
ค้อน
ใครวะ
ค้อนที่มึงถืออะ
อะไรนะใครหำใหญ่นะ
เจอค้อน
ไม่ใช่เออเจอค้อน
ใครวะ
ค้อนที่มึงถืออ่ะ
อ๋อ
โอ้โหแบงค์ว่าลงไหมเพื่อน
มันถามว่าไหนไลฟ์
ไอ้มึงบ่อยกัดเหรอ
ไม่กูโพสต์ลง story เลย
เหรอไม่กูเปลี่ยนไลฟ์ใหม่แล้วไง ขึ้นไลฟ์ใหม่แล้วที่ส่งมาในกลุ่มอ่ะใช่อันเดียวกันป่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยกูลืม donate ป่าวะ
เฮ้ยกระถางตีเต็มยัง
โอ้ยล่องจ้องเลย เฮ้ย ทุกคนขอขึ้นไลฟ์ใหม่ก่อน ไม่
เอาอีกแล้วเหรอ